เคสวัสดีค่ะ คลิปนี้อาจารย์จะสอนวิธีการใช้โปรแกรม SPSS ในการหา ค่าการถดถอยพหุหรือว่า Multiple Linear Regression นะคะ ซึ่งตัวนี้ส่วนใหญ่แล้วพวกเราก็จะ ต้องวิเคราะห์ด้วยวิธีนี้เนื่องจากว่าเราต้องการจะหา ศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรอิสระกับตัวแปรตาม ถ้าให้ดูตัวอย่างก็เช่น framework อันนี้นะคะ เป็นการหาความสัมพันธ์ของตัวแปรต้นเหล่านี้ ต่อตัวแปรตามที่เป็น repurchase intention คราวนี้เนี่ยเราก็จะใช้วิธี MLR ในการ ทดสอบ นะคะ วิธีแรกเนี่ย เมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้ว เราจะเห็นหน้าต่างอยู่ 2 หน้าต่างเนอะทุกคนอาจจะพอจะเข้าใจแล้วจากที่เรา ดูกันในคลาสนะคะ ก็จะเป็น variable view กับ data view ตัว variable view เนี่ยคลิกเข้าไปก็คือเราจะต้องกรอกข้อมูลต่างๆ นานา ก็เริ่มจาก ข้อมูลแต่ละอย่างจากแบบสอบถามที่เราออกแบบนั่นแหละ เริ่มต้นก็จะเป็นเพศ เป็นอายุอะไรก็แล้วแต่ที่เราออกแบบไว้นะคะ แล้วก็ใส่ อันนี้ก็เป็นหัวข้อ แต่ละข้อของแบบสอบถามเรา เช่น ข้อแรกเราถามว่า ตึ๊ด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 ตรงนี้เราก็มาใส่เป็นตัวย่อเหมือนที่เราคุยกันแล้วเนาะงั้นอาจารย์ขอข้ามไปนะคะเราก็จะมาสอนวิธีการใส่ฉลากใส่คำอธิบายเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งก็เหมือนเดิมถ้าหากว่า ตัว อักษรเนี่ยเขาไม่ได้ยาวอะไรมากมายเราก็สามารถใส่เต็มๆได้ตรง name เลย แต่ถ้าหากว่าเขามีตัวอักษรหรือว่า ความยาวของแต่ละข้อเนี่ยยาวมากๆ เรามักจะนำมาใส่ตรงนี้นะคะ แล้วตรงนี้ก็จะใส่เป็นเหมือนชื่อเล่นเขาเป็นเหมือนตัวย่อให้ดูง่ายๆ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเขาจะกำหนดความยาว นะก็ไม่สามารถ พิมพ์ยาวๆได้ ตรงนี้ข้ามไปเลยนะคะ แล้วก็มาใส่ทีนึงที่สำคัญก็คือตรงค่า value ตรงนี้ วิธีการใส่คลิกเข้าไป เรากำหนดว่าตัวแปรแรกใช่ไหมเพศของเรา เบอร์หนึ่งเรากำหนดให้เป็นสมมุติเป็นผู้ชาย เราก็พิมพ์แล้วก็ add เข้าไป หลังจากนั้นอีกอันนึงก็เป็นเพศหญิง แล้วก็ add เข้าไป หลังจาก add ครบแล้วกดโอเค เขาก็จะขึ้นมาปรากฏตรงนี้นะคะ ให้รู้ว่าในแบบสอบถามเราเนี่ย ถ้าคนตอบ male หรือว่าตอบว่าเออผมเป็นผู้ชาย เราต้องไปกรอกค่าใน Data View ว่าเป็นเลขหนึ่งนะ เดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่ หลังจากนั้น ก็มาตรง ข้อคำถาม อันนี้อาจารย์กรอกไว้ให้เรียบร้อยแล้วเพื่อความรวดเร็วนะคะ เราก็จะกรอกหนึ่งแล้วก็ตามแบบสอบถามของเรานั่นแหละว่าเรา มีคำนิยามของเขาว่าอะไรบ้าง หลังจากนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเรากรอกทุกอันเลย ถ้าใครมีแบบสอบถามยาวๆ มันค่อนข้างจะเสียเวลา เราสามารถกด copy นะ คลิกขวา copy แล้วก็ paste ได้เลย โอเค ทีเดียวก็เสร็จนะคะ ส่วนที่เหลือข้างหลังก็ข้ามไปได้ ไม่มีอะไร เราไปกันเร็วๆเนอะ แล้วก็หลังจากนั้น กลับมาที่หน้าต่าง Data View ของพวกเราเนี่ยจะยังเป็นโล่งๆอยู่ เนื่องจากว่ายังไม่ได้กรอกอะไร แต่ของอาจารย์กรอกมาแล้วเพื่อความรวดเร็วอีกเหมือนกัน วิธีการกรอก อันนี้เราจะดู แบบสอบถามแต่ละชุดได้มาจากแต่ละคน อันนี้ก็เป็นคนที่ 1 คนที่ 2 3 4 ไล่ลงไปเรื่อยๆ สมมุติคนแรกเขากรอกว่าอะไรอ่ะ กรอกเพศว่าเป็นเพศชาย แล้วก็พิมพ์ไปเลข1ก็แค่กดให้เป็นสีเหลืองพิมพ์1แล้วก็ enter ไปเลยนะคะ อายุเท่าไหร่อ่ะเราก็ไล่ไปตามที่เรา coding เอาไว้นั่นแหละ แล้วก็กรอกไปเรื่อย พอครบเสร็จเราก็จะได้หน้าตาเป็นประมาณนี้ทั้งหมดประมาณ 300-400 คนอะไรก็ว่ากันไป หลังจากนั้น มาเข้าสู่วิธีการวิเคราะห์ อันดับแรก เราก็จะเข้ามาที่ transform ก่อน เนื่องจากว่าอะไร เรายังไม่สามารถกด analyze ได้เลย เนื่องจากว่า คำถามของเราเนี่ย1ตัวแปรเป็นต้นหนึ่งตัวแปร เช่นตัวแปรแรก จากตัวอย่างอันนี้ตัวแปรแรกคือ satisfaction ใช่ไหมคะ satisfaction เนี่ยเขาประกอบด้วยข้อคำถาม อันนี้มี 3 คำถาม ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะนำมาประมวลผล เราต้องรวมเขาก่อน เราต้องทำเขาให้เป็นค่าเฉลี่ยตรงกลาง ดังนั้นเราเลยต้อง transform เขาเหมือนเอาทั้งหมดเนี่ยมาบวกกัน เราหารได้ 3 หาเป็นค่า mean ขึ้นมาก่อนของแต่ละตัวแปร วิธีการทำคือเข้าไปที่ transform compute variable หลังจากนั้น ใส่สูตรเข้าไปตรงนี้พิมพ์ว่า mean แล้วเปิดด้วย วงเล็บเปิด ต้องการจะหาค่า mean ของตัวแปรที่ 1 ใช่ไหมคะ เราก็จะคลิกตรงนี้ แล้วก็ดึงเข้าไป หลังจากนั้นมีอันไหนอีก คอมมาตัวนี้ด้วยอันที่ 2 แล้วก็ดึงเข้าไป มีอีกไหม มีอีก เพราะว่าของ satisfaction มีทั้งหมด 3 ข้อ เราก็ใส่เข้าไป เมื่อเสร็จแล้ววงเล็บปิด พอวงเล็บปิดเสร็จ เราต้องการจะสร้าง ค่า mean ของตัวแปรนี้ไว้ที่ชื่ออะไร เราก็ไปกำหนดใหม่ อาจจะพิมพ์เป็นว่าเป็นอะไรดี mean s ละกันให้รู้ว่าเป็น mean ของ satisfaction เท่านี้นะคะ เราก็กดโอเค หน้าต่างนี้จะเด้งขึ้นมาตรึงแปลว่าเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยจริงหรือเปล่า เลื่อนมาดู ท้ายสุดเขาจะปรากฏตรงนี้ มาละ นี่คือค่า mean ของตัวแปรแรก หลังจากนั้นกลับไปใหม่ ทำให้ครบทุกตัวแปร เราก็เปลี่ยน ลบออก เป็นข้อนี้เข้าไป กดคอมมาค่อยๆไปเรื่อยๆ เมื่อได้แล้วอย่าลืมเปลี่ยนว่าเราจะให้เขาปรากฏที่ชื่ออะไร ก็จะเป็น mean ตัวใหม่ แล้วก็กดโอเค ได้แล้วอีกเหมือนกัน อ่ะ พักหน้าต่างไปก่อน มาดู อ่ะ ขึ้นแล้ว ทำเรื่อยๆ ทำให้ครบ งานนี้เรามีอยู่ทั้งหมด 5 4 ตัวแปรต้นเนอะ แล้วก็ 1 ตัวแปรตาม ต่อมาเป็น mean ของตัวแปรที่ 3 เป็นโอเค อ่ะ ทีละตัว ใส่เข้าไป เมื่อครบแล้วอย่าลืมเปลี่ยนชื่อ และกดโอเค ไปเรื่อยๆ ทำให้ครบก่อน ต่อมาตัวแปรที่ 4 อาจารย์ก็ทำให้ดูง่ายๆ ใส่เป็นหัวข้อ 4.1 4.2 และ 4.3 โอเค อย่าลืมเปลี่ยนชื่อ โอเค อีกหนึ่งตัวแปร repurchase intention โอเค one more ลบออก ตัวแปรสุดท้ายตัวที่ 5 5 ลากเข้าไป คอมมา 5.2 5.3 โอเค เปลี่ยนชื่อด้วย และกดโอเค หลังจากนั้นเราได้ค่า mean ของทุกตัวแปรมาเรียบร้อย ครบหรือไม่มาเช็คตรงนี้ อ่ะ ครบแล้วเนอะ เรามี 5 ตัวแปร 1 2 3 4 5 ใช่ไหม ใช่ 1 2 3 4 5 นะคะ อ่ะ กลับมา เมื่อเรา Compute variable แล้ว เราจะเข้าสู่ขั้นตอนการ analyze ของเขาละ วิธีการเข้าไปที่ analyze หลังจากนั้นมาที่ regression แล้วก็ linear เข้ามา เวลาจะคลิกดู มี 2 จุดที่น่าสนใจคือ dependent variable กับ independent dependent แน่นอนของเราคือ repurchase intention ดึงเขาเข้ามา ส่วน independent ของเรามี 4 ตัว คลิกตรงนี้แล้วกด shift ทีเดียวนะคะ แล้วก็คลิกตรงนี้เขาก็จะลากมาให้หมด แล้วก็ดึงปึ๊บเข้ามา หลังจากนั้นเข้ามาที่ตรงนี้ statistics คลิก R square descriptive แล้วก็ collinearity Durbin เผื่อไว้ด้วยนะ โอเค หลังจากนั้น continue แล้วก็โอเค โอเค เสร็จสิ่งที่ได้จะมาปรากฏตรงหน้านี้ หน้า output นะคะ ตารางพวกนี้เนี่ยเราสามารถ copy ได้หมด แล้วก็ไปแปะใน Word ใน Excel ในอะไรก็ตาม ในรายงานของเราเนาะ ก็ผลที่ได้ออกมาจะมีค่า correlation ให้เราดู อ่ะ มาดูกัน เวลาค่าที่ได้ correlation เนี่ย จะเป็นการตรวจสอบดูว่าแต่ละตัวเนี่ยเขามีความสัมพันธ์กันมากน้อยแค่ไหน ในกรณีนี้ถือว่าความสัมพันธ์ของแต่ละตัวไม่เยอะเท่าไหร่ 0.3 0.6 ก็โอเคนะคะ ไม่จำเป็นต้องมีความสัมพันธ์กันในตัวของเขาเอง แต่สิ่งที่เราอยากจะดูมากๆเลยตอนนี้คือ ขอดูซิว่า เดี๋ยวก่อนทำไมเลื่อนไม่ขึ้น โอเค ดูซิว่า ค่าที่เราได้เนี่ย sig หรือเปล่า โดยการมาดูตรงนี้เลยนะคะ อันนี้จะมีค่า sig อยู่ เราเรียกเขาว่า sig of f เอาเป็นว่าเราดูค่า sig ถ้าค่า sig เนี่ยน้อยกว่า 0.05 หรือว่า 95% นั่นแหละ ถ้าน้อยกว่า 0.05 แปลว่า sig ถ้าแปลว่า sig ก็แปลว่ามันมีความสัมพันธ์ต่อกัน หลังจากนั้นเรามาดูสิ่งที่เราจะดูเป็นอันดับต่อไป ก็คือมาดูว่าตัวค่า r square เนี่ย จุด480 ตีค่าออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ 48% เขากำลังจะสื่อสารว่าตัวแปรต้นเหล่านี้ 4 ตัวนี้ 1 2 3 4 4 ตัวนี้ค่ะ สามารถทำนายตัวแปร ตามได้ 48% นั่นแปลว่าอะไร แปลว่า 4 ตัวนี้ส่งผลส่งอิทธิพลต่อตัวนี้ แต่มันยังขาดหายไปอีก 52% ซึ่ง 52% เนี่ยมันจะเป็นตัวแปรตัวอื่นที่เราไม่ได้นำเข้ามาพูดถึงในงานวิจัยอันนี้นะคะ ก็แค่แปลความแค่นี้ไป หลังจากนั้นเราต้องการจะมาดูว่าตัวแปรต้น 4 ตัวได้แก่ตัวเนี่ย C P U S แล้วก็ PE เนี่ย ตัวไหนที่มีความสำคัญมีความสัมพันธ์ต่อตัว repurchase intention มากที่สุด ตัวไหนมากที่สุด เราก็มาดูตรงนี้เดี๋ยวก่อนเลื่อนไม่ขึ้นอีกแล้ว โอเค อ่ะ มาดูตรงนี้ มาดูที่ค่าเบต้า ดูที่ค่าเบต้า เวลาจะดูว่าตัวไหนส่งผลต่อตัว repurchase intention มากที่สุด ดูจากค่า standardized coefficient beta ตรงนี้นะคะ วิธีการเหมือนกันเลย เราแปลงให้เขาเป็นเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ที่มากที่สุดเท่าที่เห็นได้ในตอนนี้คือ 47.2% นั่นแปลว่า perceived usefulness เนี่ยส่งผลต่อ repurchase intention เป็นอันดับที่ 1 รองลงมา ก็จะเป็นกระเด้งไป รองลงมาอันดับที่ 2 ก็จะเป็นตัวนี้ 21.1% นะคะ ก็คือ PE purchase ease of use แล้วก็ลำดับถัดมาลำดับที่ 3 คือ satisfaction ที่ 13.5% แล้วก็ C คืออะไรนะ convenience เนี่ยเป็นอันดับสุดท้ายเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราอย่าลืมดูค่า sig ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะ ค่า sig ตรงนี้ก็ต้องน้อยกว่า 0.05 เช่นกัน ไม่เช่นนั้นแล้วสมมุติเล่นนะคะ สมมุติว่าตรงเนี้ยค่า significance เขาเนี่ยเขาเกิน 0.05 นั่นแปลว่าตัวนี้ไม่มีอิทธิพลนะ ไม่มีผล เราก็จะดูแค่ 3 ตัวข้างบนนะ แต่อย่างอันเนี้ยโอเค ทุกตัวเขา sig หมด นั่นแปลว่าทุกตัว sig เราก็จะมาไล่ลำดับกันว่าอันไหนที่มากสุดไปน้อยสุดนะคะ คร่าวๆเท่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราคุยกันต่อในเรื่องของพวกค่า collinearity แล้วก็ค่า VIF นะ พวกนี้ก็โอเค แต่เดี๋ยวอาจารย์จะสอนวิธีการอธิบายแล้วก็แปลผลอีกทีหนึ่ง เอาเป็น step step ไปก่อนนะ โอเค